เอาครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการตรวจโควิด ก่อนเข้าบ้านเพื่อนกันนะครับ
ตรงไหนเขียนว่า
อืม
เอ ที เค วะ
เขาเรียกกันไอ้เหี้ย antigen rapid test ไง
เคคืออะไร
เออ
กูแยงเองเยี่ยน้ำหนักมือมึงไม่นี่ออกมา
โอ้ มึงยังไม่ดันเข้าเลยนี่เออมันต้องเข้าประมาณนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว มึงเคยใช้ปะเนี่ยเอาดีๆ
มึงนั่งตรวจกันอย่างเงี้ย แล้วถ้าคนหนึ่งเป็นมาแล้วมึงก็ติดกันหมด
ก็เต็มแล้วอ่ะ มา
ไอ้เหี้ยจู มึงแม่งจริงสั้นเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันก็ต้องทำรีวิวให้ครบๆสิ
มาเงี้ยดู นี่ แย่
อะไรวะ
แย่เออ
มึงแทงดีๆ
เออแทงดีๆแล้วเนี่ยมึงจิ้มแม่งสัตว์
พ่อง
อายศ หมุน
สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่
เออแล้วก็ ปั๊บ นี่นี่ก็เสร็จแล้วเนี่ยนี่ก็ตั้งไว้อันนี้อันนี้ตรวจพลาดว่ะ ตรวจใหม่
กูกลับบ้านกูไม่เอาไอ้เหี้ย
ครับกับการตรวจโควิดครั้งนี้
ไอคนแย่แม่งส้นตีนมาก
ตีเลย
ไอ้เหี้ย
เฉยๆว่าเพราะว่าเคยตรวจใช่ไหมก็แบบเออรู้ว่ามันจะประมาณไหนแต่ยี่มันอย่างนี้เลย
อ่า เออ กูมิดด้ามมิดนี่ครับ สมนาคุณจากคุณ ไอสูตร
กูไม่ให้กูเก็บตังค์
เก็บตังค์เหรอ
เก็บตังค์ที่มึงใช้กูขับวนไปซื้อกูยังต้องกูต้องต้องเลี้ยงมึงอีกเหรอเนี่ย
อ่ะงั้นเราไปทำกันดีกว่า
ไป
ช่างมันอันดับแรกล้างก่อนครับล้างแรงอะไรออก อ่า
โอ้โหโคตร อีกรอบไหม
อ่าอีกสักรอบอ่ะ
ยืนดูว่ามันจะล้างสำเร็จไหมวันนี้
มีเสียงแบบ
ตกใจหมด
เฮ้ยบิดสกูไม่กล้าแดกเลยสัตว์เจ้าของบ้าน ที่เปิดให้มาทำการเล่นยาในวันนี้
แล้วมึงอย่าลืมหน้ามึงลง YouTube นะเว้ย
คน
ตั้งใจทำหน่อยดิ
เอามึงคน
มึงเป็นลูกน้องมึงก็ต้องทำ
โอ้โหไอ้สัส
เนาะ ฉีดชู่มาเลยมึง กินกันเดือนหนึ่งเลยปะวะไอ้เหี้ย
ไม่เอาแค่ใส่น้ำแข็ง
อ๋อเหตุห้าเหี้ยอะไรของมึงวะ เป็นไร
ร้อน
ร้อน
ร้อนสิ
ไอ้เหี้ยยังกับเก๊กเก๊กฮวย
น้ำซุปไอ้สัส
ไม่มีผ้าขาวบางนะ
นะครับ อืมใช่
เนี่ยอยู่ตรงใต้
พอแล้วพอแล้ว
ใต้เนี่ย
ทำการใส่น้ำแข็งในนี้เพื่อลดอุณหภูมิของน้ำท่อมที่เราต้มมาเนาะอธิบายดิทำไมเราต้องใส่เกลือครับ
เพื่อให้มันเค็ม
กูอยาก
ทำไมทำไมมึงจิ๊กโก๋จังวะ
ใส่เพื่อให้ให้น้ำมันเย็น
คนไหมมันเย็นแล้วไงมันมันก็ไม่ได้ดูดความร้อนแล้ว อันนี้น่าจะเย็น
ผสมกันอย่างนี้เหรอ
ใส่โค้ก
เดี๋ยวเราใส่อันนั้นไป
เพื่อให้มันมีรสชาติขึ้น
เฮ้ยใส่ไปก่อน
ไอ้สัตว์แล้วบอกพอแล้ว
เออใส่
โค้ดโค้ดแน่ดูโค้ด
ใส่ใส่
train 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 เอาครับ อันนี้คือการใช้อิชิตันแบบผิดประเภท
โอ้เนี่ย
ได้แล้วครับผมหลังจากการต้มมาประมาณกี่ชั่วโมงวะ
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ในที่สุดเราก็ได้ผลสำเร็จนะ เป็นน้ำเพื่อสุขภาพ
น้ำสมุนไพร
โอเค ทีนี้เราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
เนี่ย
ยังจืดอยู่เลยใส่ทีละแก้วอีนี่ออกไป นี่มันต้องงี้
กันก็เสีย
ไปแล้วมาแล้วหมาหรือว่าไง
มันฝาดฝาดนิด
เหรอ
ๆทำผิดสูตรปะวะ
<laughs> โอเคแล้วลองพูดความรู้สึก
เหมือนยาผสมชาเขียวอ่ะ
<laughs> ว่าเราลืมอะไรไปอย่างปะวะ ไอ้เหี้ยโอ้ย มุดมุดไปเลยมุดไปเลย
เออแหละ
เออดิ
เออ
อืม หมดแก้วครับหมูกระทะฟรี
อืมปกติเขากินกันเฮือกเฮือกอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออ
เมา
เอ้ยหมดแล้วเว้ยเฮ้ยตบมือตบมือตบมือเอ้ย ไอ้เหี้ยมึงลงทุนขนาดนี้อ่ะมึงมึงเทวายทิ้งเลยเหรอ
เออทิ้งเลย
คุณค่าน้อยกว่าไอ้เหี้ยนี่
เออ มึงรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
ยัง
ยังไม่รู้สึก
มันรู้สึกอะมันยังไม่ขึ้น
พลาดแล้วมึงมาแน่
โอ้มันโดดมันโดดยับอ่ะ
ไอ้สัตว์ใหญ่ดีนะ
เออ
คำว่าค่อยเยี่ยเน็ตอะ
โอ้ยเหี้ยมึงแหย่เข้าไปแล้วมึงงัดขึ้น งัดด้ามขึ้นเพื่อให้
เออเออ
ไม่ต้องสอนเยอะไอ้สัตว์งัดเหี้ยจะออกลูกตาอยู่เลย มันมันเดี๋ยวมึงอยู่เฉยอยู่เฉย เฉยอยู่ในเหี้ยอ๋อไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์โอ้ย โอ้โหนั่นแหละอย่างนี้แหละมันอย่างนี้แหละ
เออ
มันเป็นอย่างนี้
เออ ผ่านครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับ